ที่รัก ที่รัก นี่เราก็มาอยู่กันที่โซนเต่า ไปกันต่อ นี่เราก็มาอยู่กันที่โซนกะปิปลาร้า
กูระเบื่อ
ไปกันต่อ
กูระเบื่อกันนั่งลูกอ่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โซนฮิปโปโปเตมัส ไปกันต่อ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่โซนสิงโต ไปกันต่อ อันนี้คือไอตัวตอนนั้นที่มันมองขู่เราปะตรงเนี้ย
เออ
แต่ไปไหนแล้วล่ะ
ที่ไอ้ลูกโคตรน่ารักอ่ะ
เออ
ไปสวัสดีไหมไปสวัสดี
แต่อันนั้นน่ากลัว โอ้นู่นเสีย
ไอ้เสีย
ชวบ นะคะไหม จู